สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัชกูสุขคนเนาะไม่เนี่ยคะออกมาหน้าพี่น้องออกมาไล่งัวผมว่ามาผูกงัวมือแรกพี่น้องโมโหจักด้องง้อเข่าเป็นอะไรง้อมิ่งห้อเม่นงัวละลายแล้วนะก่อนชิลง์ไทยเนาะโอ้าเบิ่งบรรยากาศอยู่หน้าพี่น้องเนาะแห้งแรงแห้งอะไรเนี่ยสวัสดีอีฟซี่จ้ะแม่ Bye, <laughs> hey. hello đi, hello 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 đây, mấy hello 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 chắc <nghe> mà. <laughs> เฮ้ยฮะเหมือ็กน้อยอาหารใต้ดินพี่น้องอาหารใต้ดินใครเนี่ยเคยกินอาหารใต้ดินบ้างเด้อ หารชันตำน่ำมาน,นี่อยู่ใต้ดินเแเมนนงจุดจี่มงจุดจีนะนี่หานแรงหารแรงบันเฮา หลักงัวพี่น้องไงบรรยากาศแบบว่าธรรมชาติแห้งลายพี่น้องแบบมีทุงในทุงไฮทุงนาต้นไม้เนาะแดดกระห้อนมาเนีิบรรยากาศดีปกติมันจะห้อนตอนกำคำมันจะห้อนเนาะจนว่า น้ำน้ำจะบาได้หมดแล้วตอนเชื่อชวยมาเป็นสีหอนบางมือก็อาบบางมือก็อาบน้ำน้ำคนยางก่อนนี่น้องๆเนาะเพป็นว่าเส้นไหวนำมาบ้าก็ได้ว่าเส้นไหวเอาว่ะมืออื่นยังชี้ใจว่ะมือนี่ขอเส้นไหว งัวงกับปรราลาไหลนะพี่หนุย่ยสองสี่หกเจ็ดตัวงัวงปลาเท่าเหม็นงวัวเห่าเนาะตาปลาเท่ามา,ายอยู่พากันลักใคร่อะไรเงี้ยยังรบหนาะไหลมาไหลมาอุ้ยอุ๊ยอุ๊ยมันจะกาศโคตรด,ดีเลยพี่น้หนุ่ย มาถ่ายวิวบรรยากาศไว้ก่อนเดี๋ยวมือมันถิดเฮาก็ไดก้กลับไทยแล้วหน่อยมาไลาง่งอวมือไว้ก่อนมือแรกต่อยคำาหนึ่งแรงกะมือจังหน่อยกะออกมายัางกบยังเขียดถี่นอ้องยังเขียด เขดน,น้อยนะมันสิอยู่ตามไห้ตามหน้าดอกหรือว่าเอาแงงมาแก่เอาก็ได้พี่น้องเนาะมันก็แก่น,น้อยหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ผู้สาวมาลหลายนํานั่นก็นั่งเอกเพิ่น